จ้าพี่น้อง ผักอีตู ป่าผักอีตูพี่น้องเอ้ยมึงดู บ่มีคนกิน กินก็กินบ่ไหวหรอกค่ะ มันป่าใหญ่เนาะค่ะ ต้นเดียวค่ะพี่น้อง เบิ่งในเพิ่นโลนลง บัดนี้เพิ่นเกิดขยายพันธุ์ออกพี่น้อง อืม ผักอีตู กินกับขนมจีนเนาะพี่น้องเนาะ ไว้จะใส่แกงใส่อ่อมเนาะค่ะ อืม แก่เบิดแล้วนี่สิเอาพันธุ์เพิ่น สิเอาในเพิ่นไปหว่านต่อค่ะพี่น้อง แม่บัวสิพามาเบิง จ้า แม่บัว สิพามาเบิงบักถั่วดินเด้อพี่น้อง พามาเบิงบักถั่วดิน
อันนี้ก็ ก็
ครับ ก๊อกน้ำประตูน้ำ แม่บัวสิพามาเบิงบักถั่วดิน ปลูกไว้ยังบ่ทันได้ลืออัน
บัวสิพา
เก็บเกี่ยวเนาะค่ะพี่น้องเนาะยังบ่ทันได้ลกอยู่บักถั่วดิน จ้า บ่ทันได้อันลกบักถั่วดินพี่น้อง ป่าก็หกหกจ้างเพิ่นมาเอาให้ ค่อยแล้วเจ้าของเอาบ่แล้วเนาะค่ะ ให้เพิ่นมาดึงให้แล้วบัดนี้เขาเฮ็ดจักเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าก็เฮ็ดให้ข่อยไปทั่วทีปให้ อืม ข่อยก็เลย แม่บัวสิลกเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยมันคือลกบ่ขึ้นพี่น้อง อืม พ่อลกไปแม่บัวสิเอาไปเบิ่ง สิลกไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ยมันพ่อลกแล้วพุ่นน่ะ หน่วยมันพี่น้อง อืมแม่บัวสิเอาไปต้ม อืม เพราะว่าเขาเจ้าปลูกรุ่นเขาเจ้าก็ ถอนกันใกล้สิแล้วแล้วแม่พี่น้อง เขาเจ้าถอนกันใกล้สิแล้วแล้ว ถอนบักถั่วดินเก็บบักถั่วดินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืม นี่ นี่ พี่น้อง ป่าใหญ่เติบได้งานหน่อยหนึงอยู่นี่งานหนึ่งพุ่นละพี่น้องนี่ จ้า ฟังทางนั้นก็แม่นมัน มันมือเสือกับมันไหนพร้าว แม่บัวอั่น จะปลูกไว้ถ้าเอาพันธุ์มัน จ้า หลายเติบอยู่พี่น้อง อันนี้ก็ป่าบักทั่วหญ้าท่วมแล้วพี่น้องเอ้ย ที่แม่บัวมาอัปเดตให้รอบสองเนาะค่ะ รอบแรกแม่บัวก็มาถ่ายให้เบิ่งเที่ยนึงแล้ว ไปไปไปกลับเร็ว ไปย่างกลับไปน้ำจิ้มไป ย่างกลับไปน้ำ จิ้มพุ่นจิ้มยืนอยู่จิ้มผ้าน้องมีกลับเร็ว ไป อืมไปย่างย่าง จ้าบักถั่วดิน ก็ถือว่าดกอยู่ดิพี่น้องนี่เงาเดียวดินี่มันสีกออกซื่อๆสีเครื่องนี่ นี่ห้อยมันสีเครื่องเนาะค่ะนี่ ดกอยู่ดิพี่น้องนี่แม่บัวว่าดกอยู่ นี่ นั่น อืม มันพ่อเก็บแล้วพี่น้องมันพ่อเก็บออกขายแล้ว นี่ แก่เบิดแล้ว แม่บัวจะอั่นถอน สิค่อยถอนไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่อยถอนไปเรื่อยๆ มันบ่แล้วง่ายเดะนี่ บ่แล้วง่าย เออไปไป หลานค่ะหลานหลานสิไปเถียงนา เพิ่นสิกลับเถียงนาเพิ่นฮ้อนแดด ให้เพิ่นกลับเถียงนา ปลูกไว้ติดกันกับป่าบักถั่วนี่แหละค่ะพี่น้อง บักถั่วดินเนาะค่ะเนาะบักถั่วลิสง ปลูกไว้เป็นหัวดีเป็นในดีอยู่พี่น้องลงหัวดีอยู่นี่ อืม แม่นเบิดเลยแก่พอดีต้มเลยนี่ เงาหนึ่งเงาหนึ่งบ่แม่นน้อยตัวนี้พี่น้อง ดกอยู่ จ้า ดกอยู่ค่ะพี่น้องดกอยู่ เนี่ย <laughs> เป็นหยัง เป็นหยังมามามาพี่เร็วมา มา <laughs> จิ๋มมันแล่นหนีจากบ่หมาอีจิ๋มแล่นหนีจากบ่ <laughs> หมาอีจิ๋มแดงมันแล่นหนีจาก เออ มา ที่ได้หลายเติบอยู่ดอกพี่น้องนี่ จ้า แม่บัวบ่ได้ใส่ปุ๋ยเดะนี่พี่น้อง ปุ๋ยบ่ได้ใส่เบิ่งในมันหัวมันเนาะ นี่ เบิ่งในมันหัวมัน บ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้อง ปุ๋ยบ่ได้ใส่ แม่บัวจะเอาไปต้มลองเบิ่งว่ามันแก่ส่ำใดเนาะค่ะ มันแก่มันอ่อนส่ำใดล่ะบัดนี้ แม่บัวสิลกออกขายแล้วพี่น้อง สิค่อยลกไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เนี่ย มันสิบ่แล้วง่ายย้านมันนั่นแมงก่อน สิเก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆย้านมันนั่นแมงเนาะค่ะพี่น้อง หืม หืม อิหยัง เป็นหยัง
มันปังมันติน
อยู่ไสถอดออกตัว ถอดออกสั้นออกเร็ว ใส่ โอ้ยน้ำอีหลีพุ่นน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งยาเอาออกให้ หืม หืม ออกไปเบิ่งเบิ่ง ออกแล้ว ออกแล้ว โอ้ย ไปย่างไปจั่งใด ย่างไปจั่งใดบักล่ะ เอ้า หืม ไปย่างจั่งใดค่อยน้ำค่อยได้เข้าไปในรองเท้า ไปเหยียบอีหยัง
ไม่เรียบไม่เรียบมอง
หืม ไปเหยียบน้ำ เหยียบน้ำอยู่ไส
กำลังดูด้วย
ฮะ
อย่ามา
เอาใส่เอารองเท้าเร็ว
ยัง
อืม มันออกเบิดแล้วย่าเอาออกให้แล้ว อืม ไปทีนี่ ไปย่างกลับปะ ดกอยู่เดะเนาะพี่น้อง ปลูกแบบที่ว่ายกร่องแล้วปลูกเลย เอาหญ้าเที่ยเดียว ปุ๋ยบ่ได้ใส่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าดินแม่บัวปลูกดอกไม้แล้วบัดนี้ มันมีฝุ่นไอ้ฝุ่นมูลไก่อยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง อืม มีฝุ่นขี้ไก่ฝุ่นมูลไก่อยู่แล้วบัดนี้ไก่ขี้ไก่แกบค่ะ เอามาใส่ มันก็เลยงามพี่น้อง จ้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยยาก อันนี้คือกันนี่ ปลูกไว้บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้เฮ็ดหยังนี่รกแต่หญ้าให้ละแล้วเลยค่ะพี่น้องนี่ นี่แหละแม่บัวสิมาตัดเอาพันธุ์ไปไว้ทวารเนาะค่ะ ผักอีตู ผักอีตูบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง พันธุ์บ้านนะคะนี่ ปลูกไว้ ปลูกเที่ยเดียว ได้กินอยู่ตลอด เพราะว่าหยังตีในมันหล่นลงมันก็เกิดค่ะพี่น้อง บ่ได้ปลูกอีกยาก หัวสักเด้อสิหัวสักลงน้ำเด้ ปะปะกลับบัดนี้กลับ ปะกลับกลับ จ้า แม่บัวกะมา อัปเดตป่าบักถั่วดินให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะหลังจากที่แม่บัวลกหญ้าแล้ว แม่บัวก็ไอมาถ่ายให้เบิ่งคลิปหนึ่งแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ตอนนี้นี่มันพอลกแล้วค่ะพี่น้อง บักถั่วดินแม่บัวมันพอลกแล้วเนาะค่ะเนาะนี่แม่บัวสิได้มาลกไปขายค่ะพี่น้อง โลละห้าสิบบาทบ่คู่กันเด้อค่ะเดี๋ยวนี้ถั่วดิน โลละห้าสิบบาทบ่คู่กัน จ้า แม่บัวก็สิมาลก ลกออกไปขายค่ะท้ายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่บัวนี่เด้อค่ะพี่น้อง จ้า ดกคักนี่ โลละห้าสิบบาทพี่น้อง เดี๋ยวนี้มีป่าหนึ่งอยู่ในบ้านเขาเจ้ากำลังลกขายอยู่ เขาเจ้าว่าอย่าฟ้าวลกเด้อให้หนูลกแล้วก่อนเพิ่นว่า มันไปเกี่ยวอิหยังกันกับเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาก็ขายของเฮาเพิ่นก็ขายของเฮาเพิ่นก็ขายของเพิ่นเฮาก็ขายของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะจ้าท้ายคลิปนี้แม่บัวก็สวัสดี